สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันที่เรียนเป็นวันที่ 2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะสอนเรื่อง อะไรอะ เทรนของกราฟนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นอีกนะครับ พวกเส้น EMA แล้วก็ MACD เบื้องต้นนะ โอเคครับ มาเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ จบด้วยแท่งเขียวนะ แล้ววันนี้เขาขึ้นไปนะครับ แท่งเขียวอีกก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเราใช้เขาเรียกว่ากฎกราฟ 3 แท่งนะครับ แท่งอดีต แท่งปัจจุบัน แท่งอนาคต เราก็จะสามารถรู้ว่าแท่งถัดไปในชั่วโมงถัดไปใน 4 ชั่วโมงถัดไป หรือใน 1 วันถัดไปเนี่ยนะครับ กราฟจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแท่งจบ ของ วันนั้นๆ หรือ time frame นั้นๆก่อนนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ของ time frame นะเบื้องต้นนะครับ ทีนี้โอเค มันจะขึ้นไปถึงไหนล่ะ เห็น 1843 ไหม นะครับ ตรงนี้แหละคือต้าน 1 ต้าน 2 เนี่ยนะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ 1843 ได้ ที่เขาจะไปต่อไปก็คือ 1865 นะครับ โดยประมาณนะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ นี่คือ time frame H4 ท่านที่เข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นตลาดบ่ายหรือตลาดอเมริกาก็ได้นะ ต่อไปดูที่ time frame H4 ครับ H4 ก็บอกอยู่แล้วว่ายังคงมีแรง buy ต่อเนื่องตาม time frame day นะ สวยงามสวยงามนะครับ ในส่วนของ H1 ครับ ก็ยังคงไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือจุดที่เราเล่นเมื่อวาน นะครับ ลูกศรนี้นะครับ แล้วก็ กราฟก็เฉลยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ได้กระตังนะครับผม เราก็วางแผนไว้ทั้งขา buy ทั้งขา sell นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเรานะครับ ได้ทั้ง buy ได้ทั้ง sell เลย ทีนี้ครับในส่วนของ time frame H1 ครับ ต้องดูว่าในส่วนของตลาดอเมริกานั้น ณ ขณะนี้บ่าย2เนี่ยนะครับ กราฟจะดันราคาขึ้นไปถึงแนวต้าน 1843 หรือไม่ ถ้ากราฟดันราคาขึ้นไปถึง 1843 และยังไม่มีการพักตัวใดๆนะ ในช่วงของตลาดอเมริกาวันนี้ครับ เราสามารถเล่นได้ 2 รอบนะครับ ก็คือรอบขา sell และ buy ต่ออีกรอบหนึ่ง และนี่คือเทคนิคนะครับ การใช้วัฏจักรของกราฟเข้ามาจับสัญญาณในการเทรด จะทำให้เรารู้พฤติกรรมของการเทรดหรือพฤติกรรมของกราฟว่าจะทำกำไรในทิศทางใด สำหรับวันนี้นะครับ ขา buy ยังคงมีความเป็นไปได้มีความปลอดภัยอยู่ ส่วน sell ต้องไปรอ sell ที่ต้านครับผมง่ายๆ ได้ใจความต้านไหนล่ะ 1843 นั่นแหละนะ นั่นแหละคือต้านแรกที่กราฟนะครับ จะไปทำ PA sell ลงมาพักตัวนั่นเองครับผม ง่ายไหม คือเมื่อเรามีระบบอะครับ มันก็จะง่ายนะ สำหรับคนที่มาก่อกวนนะครับ ก็ท่านก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกนะ ขี้ไก่อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ เขาได้เงินกันนะ ยุคนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วนะครับใครยังบูลลี่อยู่เนี่ยยังโบราณนะ ลองเข้ามาเรียนรู้เปิดใจนะครับแล้วจะรู้ว่าระบบเทรดโจรสลัดนั้น พาท่านทำกำไรได้นะครับอันนี้ฝากถึงพวกที่มาคอมเมนต์ด่าผมนะใน YouTube นะครับ ต้องลองมาเรียนนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้สนใจเลยหรอกนะครับเพราะว่า มัน ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความนะไร้ประโยชน์นะคนพวกนี้นะครับ ก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี่แหละที่ไม่ชอบเทคนิคการวิเคราะห์ของผมนะครับก็ จะมาบูลลี่มันสมองคิดได้แค่นั้นแหละครับปัญญาต่ำๆนะ โอเคสำหรับท่านที่ปัญญาสูงก็ฟังแล้ว นะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงล่ะนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองให้สามารถทำกำไรได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับใครจะว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจนะเป็นกำลังใจให้นะครับร่ำรวยทุกคนทุกท่าน แนวรับแนวต้านนะ เดี๋ยวเพิ่มให้นะครับลืม นี่เป็นรับ ตรงนี้ครับ1825นี่เป็นแนวรับใหม่นะครับแนวรับย่อยนะ เราเสริมตรงนี้ให้อีกนะครับเอาไว้ใช้ในตอนของ ตลาดอเมริกานะเส้นนี้นะครับ ไว้ใช้ตลาดอเมริกานะครับ1828นะ โอเคร่ำรวยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ